เมื่อเปิดผ้าคลุมออก ทุกคนตะลึง ร่างของท่านยังคงนั่งในท่าเดิม ผิวไม่ซีดไม่บวม กลิ่นหอมเหมือนกลิ่นไม้หอมลอยอบอวลในอากาศ แสงแดดส่องผ่านหลังคาศาลา ตกท่องที่ใบหน้าท่านพอดี เหมือนธรรมชาติทั้งหมดร่วมถวายความเคารพให้พระผู้ดับขันในสมาธิ ในเวลานั้นไม่มีใครพูดคำใด หลายคนพนมมือไหว้พร้อมน้ำตา เพราะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ร่างของท่านถูกบรรจุไว้ในโลงแก้ว โดยไม่ฉีดยา ไม่แช่สารเคมี และเวลาผ่านไปหลายเดือน ร่างนั้นก็ยังคงสภาพเดิม ไม่มีรอยเนยความเสื่อม แม้แต่กลิ่นหอมก็ยังอยู่ หลวงพี่องค์หนึ่งกล่าวเบาๆว่า หลวงปู่ไม่อธิษฐานให้ศพไม่เน่าเพื่ออวด แต่ท่านทำเพื่อให้คนเห็นว่าความสงบของใจมีอยู่จริง ร่างที่ไม่เน่าไม่ได้หมายถึงการฝืนธรรมชาติ แต่คือการที่จิตไม่สร้างความร้อนให้ธาตุทั้งสี่แปรปรวน หลวงปู่ดูลเคยสอนว่า ความร้อนของตัณหาทำให้ธาตุทั้งสี่เสื่อม ถ้าไม่มีตัณหา ร่างกายก็เย็นสงบแม้หลังความตาย เรื่องราวของหลวงปู่บุญเลิศจึงไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์เหนือธรรม แต่คือธรรมชาติของจิตที่เย็นและวางจริงๆ จิตของท่านสงบจนร่างไม่เร่าร้อนพอที่จะเน่าเปื่อยต่อไปได้ นี่คือสิ่งที่คนทั่วไปเรียกว่าปาฏิหาริย์ แต่ในสายธรรมถือว่าเป็นความปกติของผู้พ้นโลก บางคืนหลังพิธี เจ้าหน้าที่ที่เคยเฝ้าศพท่านฝันว่า หลวงปู่มายืนอยู่ปลายเตียง ยิ้มอย่างอ่อนโยนแล้วพูดว่า อย่ากลัวความตาย มันคือครูที่ซื่อสัตย์ที่สุดของชีวิต เขาตื่นมาพร้อมน้ำตาและความสงบ